สวัสดี งะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม พูดผิด ฟูดพีดเหรอเออเรื่องนี้คงยังช่วยไม่ได้นะ เอ้าโทษทีพอดีจะตีลิง โอ้โทษทีนะ เฮ้ย ใครมาตีเนี่ยหาเรื่องงั้นเหรอเขาบอกว่า พี วี พี ดะฉันเหรอ เฮ้ยแปลงเป็นพระเลยเหรอ ฮึบมาธรรมดาต่อเนื่อง อืมใส่เข้าไป หมัดก๊อตเพียวๆบอกเลย <laughs> จะตามทันไหมนะหมัดธรรมดา เฮ้ยจะหนีไปไหน เอานี่ไปเกมอืมเรียบร้อยแล้วล่ะว้าว โคตรเท่ สวัสดี อ้าวสวัสดี อ้าวแตกโอ้วิ่งติดพื้นวิ่งติดพื้น อ้าวเราก็แตก ทำไมมอนมันตีเราไม่มี damage เลยอ่ะ คือเขาเวลห้าสิบไงอันนี้มันเวลหกร้อย ทำไมมาอยู่นี่อ้าว เอาเลยวะเนี่ยตอบเราหน่อยเด้ก็นี่ไงเขาพิมพ์เนี่ยขอผลคนนี้เลยเนี่ยที่นี่มันฟาร์มช้านะครับ <laughs> กูจะตอบที่นี่คือที่ฟาร์มของเวลหกร้อยยี่สิบห้านะ อืมเขาไม่อยากคุยกับเราฟังกันอยู่ปะเนี่ย อ่ะนี่ไงเดี๋ยวฉันพานายไปที่ฟาร์มเอาไหม โอเคนายคงไม่อ่านั่นไง <laughs> ไม่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆเรือนั่นมันโจรสลัดแมวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันไม่ใช่เจ้าของเรือนี่หว่ามันพังเรือคนอื่นอะไรวะเนี่ยนึกว่าเป็นเจ้าของ ใช้ผลเสือ เฮ้ยนายอ่ะ ปึ๊บ เอาเว้ยเราก็โดน อุ้ยโคตรแรง ไม่ใส่ของกับไม่เปิดฮาคิ เฮ้ยปีศาจเสือ มันจ้องจะเล่นผม เอาไปต่อยทำไมอ่ะ ฮึบ ฮึบเจ้าปีศาจแมว มาธรรมดาต่อเนื่องหลุดแล้วปะเนี่ย เฮ้ยตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมอืมตีธรรมดาอันนี้มันเรือใครวะ <laughs> ข้องใจเอ้ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมอ่ะ พีทฟูดพีทฟูดอีกแล้วมีให้ช่วยอย่างอื่นนอกจากพีทฟูดไหมฉันด้วยเฮ้ยฉันไม่ให้หรอกนาฉันไม่มีตังค์อ่ะ เฮ้ยเจ้าเวลหนึ่งไปไหนเจ้าเวลหนึ่งสวัสดี สวัสดี เฮ้ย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  โมจิโมจิ โบรใคร สวัสดีเฮ้ยนี่มันคาตาคุรีนี่ว่ะนายคือคาตาคุรีอ่ะฉันดูวิดีโอของนายใน YouTube ว าย ที YouTube ใช่ไหมคนไทยอ่ะฉันพูดภาษานั้นไม่ได้น่ะแล้วนายเคยดูฉันเหรอใช่ channel อะไรล่ะเฮ้ยมีเวลสองพันหนึ่งละแต่จะใช้ซับไตเติลน่ะวิดีโอของเรามีซับไตเติลด้วยเหรอฉันไม่รู้ อะอะไรอีกเนี่ย channel ของฉันคือ kaitoon ยังไงล่ะรู้จักปะ เฮ้ยไม่อ่ะฉันดูคุณฉันดูอีกอันเดี๋ยวคืออะไรวะต้องการหนึ่งหนึ่งแมสไซตามะหนึ่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอดูของดิจัดไปดิครับได้เลยหมัดก๊อตเพียวๆกับเอ่อโมจิ หมัดธรรมดาต่อเนื่อง นี่แน่ อืมหมัด God combo เต็มๆบอกเลย ต่อยธรรมดา <laughs> โคจี เฮ้ยต่อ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 ย เออต่อย ฮึบมาธรรมดาต่อเนื่อง เฮ้ยต่อยธรรมดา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  <laughs> เฮ้ยต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาต่อยธรรมดา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปรึมปรึมปรึมเฮ้ยมานี่ดิ อ่าสวยมันพานหนึ่งหนึ่งกับฉันฉันเล่นดีกว่าเขาอ้าว <laughs> ตอนนี้ เราเป็นจุดสนใจเอ้ยใจเย็นดิทีละคนทีละคน เฮ้ยดูดิอะไรวะ วู้ฮู้ เฮ้ยจ้ะเอามิงเหรอ อึ๊บ เฮ้ย กี่ตัววะเนี่ย <laughs> มันลุมไซตามะ ทีละคนซิ กลัวไม่ได้ พี วี พี หรือไงเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่ พุ่งไป นี่ หมัดก๊อตเพียวๆครับหมัดก๊อตเพียวๆ พุ่งไปอ้าวไม่ได้เหรอ ต่อยธรรมดาต่อยธรรมดา อึ๊บ อึ๊บ เอาวะเอาวะเอาวะ ต่อยธรรมดาต่อยธรรมดามันจะตายน้ำตายน้ำแล้ว <laughs> เผามิงจมน้ำ วันพัน มาธรรมดาต่อเนื่อง งสวัสดีเลเวลเลเวลอะไรดีนะ max ไปเอา max ก็ max blah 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 พูดไม่ออกโอเคทำแค่นี้ ฟูดพีดฟูดพีดไม่เอามันเวลเจ็ดร้อยแล้วฉันไม่มีตังค์หรอกนะมีคนบอกว่าใครต้องการ พี วี พี ฉันอยู่บน Upper Sky เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมากันเต็มเลย อ๋อคนนี้คือพิมพ์พิมพ์ล่อนี่หว่า คนมาเต็มเลยอ่ะนะ โอ้นี่นี่คนนี้คนนี้นี่ผลแสงนี่นี่คนพิมพ์เชิญชวนเฮ้ยเจ้าหมอนี่แต่งตัวเป็นลูฟี่ปะเนี่ยนายคือลูฟี่อย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะไหนขอดู skill ผลยางหน่อยแต่ว่าเขาใช้ผลลูมมันจะไปมีผลยางได้ยังไงไม่ เอาเว้ยเพื่อนพวกนายยังใช้ผลฉันไม่ใช้ผลนะฉันใช้ฟาร์มเท่านั้นน่ะนายดูแข็งแกร่งนะฉันน่ะ พี วี พี อ่ะฉันไม่ต้องการ พี วี พี หรอกฉันสู้กับพวก monster เท่านั้นน่ะเฮ้ยมีคนตีบอสมีคนตีบอส ฉันช่วยเองฉันช่วยเอง อุ๊บ โอเค โอเคภาษาอังกฤษสิผลไฟทำไมไม่เอาผลไฟเนี่ย สวัสดีนะนายต้องการผลไหมต้องการสิแต่เขาใช้แมกมาเลยนะเอาไปเอาไป เฮ้ยคนนี้ชื่อซันจิ เฮ้ยใจเย็น สวัสดีซันจิเฮ้ย ซันเฮ้ย ตีทำไมวะเนี่ย งั้นก็ วันพัน สวัสดี Please leave ได้โปรดออกไป ออกทำไมอ่ะมีอะไรให้ฉันช่วยเปล่า เรียบร้อยละ สวัสดีอีกครั้ง เอาเอ้ย เราช่วยนายตีบอสนะ ทำไมต้องตีฉันด้วยล่ะ พีทโฟดนายมีผลแสงแล้ว ให้เพื่อนของฉันได้ไหมก่อน แต่เขาตีฉันน่ะ นายรู้จักวันพันแมนไหม อ้าว ทำไมอ่ะ ดูนี่ ดูนี่ วันพัน วันพันเนี่ย ทำไมบรไม่ คือสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะได้โปรดให้ผลเขา อะไรก็คนเนี้ยเนี่ยกรอะไรเนี่ยเขาตีเรา บาย ฉันต้องไปแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรวะ เอ็ม บี สวัสดี ไซตามะ what the hell มีอะไรให้ฉันช่วยไหม No say I'm Black Angel ภาษาอังกฤษสิ คุยกับเจ้านี่ดีกว่า มันใช่หนูหรืออะไรน่ะ มันคือไซตามะ วันพันแมน ใช่ ฉันคือไซตามะ ฉันยังดูอนิเมะไม่จบเลย ฉันสุ่มได้แมกมาน่ะ แมกมาดีกว่าแสงอะ ว้าว นายคือสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ คุณหมายความว่าไง ปีศาจหนูเหรอ เอ้าเออฉันไม่ใช่ปีศาจ ฉันตกไปในลาวาน่ะ <laughs> ตกไปในลาวา ลาวาทำให้ฉันเป็นแบบเนี้ย เฮ้ย ใครเตะ ไม่ได้การแล้ว วันพาน เอาเมื่อกี้โดนไอ้หนูไม่ใช่เหรอ โทษทีหนู ฮาคิสีเหลืองอ่ะเยี่ยมเลย ลาก่อนฉันไปก่อนนะ ฉันไม่รู้วิธีจะเอาสีฮาคิอ่ะ ไปที่ทะเลที่สองหรือสามน่ะ เอ้า โอเคไปฟาร์มต่อละ สวัสดี What's up มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่ไม่นายต้องการผลไหมอ่ะ ทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว ไม่ไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือจากไซตามะ เฮ้ย ใครมาดูด เจ้าหมอนี่ ผลประตูอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ออกมาแล้ว เอานี่ไปกิน มาธรรมดาต่อเนื่อง เออตาย เฮ้ย ผลสายฟ้ามาจากไหนเอก อ๋อทีมเราเหรอ มาธรรมดาต่อเนื่อง สวัสดี ไง มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ใช่ แล้วต้องการผลไหมอ่ะ ใช่ please super good one มันจะเอา super good เลยเหรอ ฉันจะสุ่มให้นายน่ะ เยี่ยมเลยโอเค ตามฉันมา หรือจะรอนี่ล่ะ ไปแล้วกลับมานี่อ่ะ โอเค นายรอนี่แล้วกันนะ เป็นไซตามะแล้วจะได้ผลที่ โบเอ้ย ถือว่าสุดอยู่ นายจะไม่ต้องใช้ผลรีไวอีกต่อไป โทษทีนะ ขอต่อยไปก่อน ช่วยด้วย ช่วยแล้วนายเอานี่ไป ว้าว ขอบคุณ นายไม่ต้องกลัวพวกมอนอีกต่อไป กินมันสิ โอ้ my god ขอบคุณมากๆ โอเค กิน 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 สวย ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่มีปัญหาน่ะ พีทฟูดฟูมี เฮ้ย เฟนมี เอาให้ผลเพื่อนฉัน เฮ้ย ฉันให้ผลนายแต่นายไม่พอใจเหรอ ใครคือเพื่อนของนายเหรอ ไม่มีอ่ะ เนาะ แล้วมันพิมพ์ทำไมวะ บาย ไว้เจอกันล่ะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไซตามะด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน หมัดเดียวพอ